รู้บ่
มาค่ะ เราจะมาทดสอบสบู่ทานาคานะคะ ว่าใช้แล้วขาวจริงใน3นาทีหรือไม่นะคะ ให้แม่ถูไว้3นาทีนะคะแม่ล้างมือ ล้างน้ำค่ะ ล้างแขนเลยค่ะ ใช้เลยค่ะ ขัดไปเลย3นาทีนะคะแม่ เราจะเปรียบเทียบระหว่างสองข้างนะคะ ข้างหนึ่งถูกับข้างหนึ่งไม่ถูนะคะ ขัดเลยค่ะ ขัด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  ให้ฟองแตกตัวเลยค่ะแม่ เราจะดูนะคะว่าขนาดผิวแม่นะคะ แม่เป็นคนอายุเยอะมากแล้วนะคะ จะขาวขึ้นไหมนะคะ สบู่นี้เป็นสบู่ทานาคานะคะ3นาทีขาวนะคะ เราจะทดสอบผิวแม่นะคะ ช่วยขัดค่ะ ช่วยขัด ถูไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวสบู่เจ็บนะคะ <laughs> กลัวคุณแม่เจ็บ เพราะว่าผิวคุณแม่
เอาแขนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ แล้ว
มันก็กำลังเริ่มใสออกนะ
ใช่ค่ะ ใช
แม่คนมันคนดำนะคนกำ
่ ค่ะ
หนังก็เหี่ยว
หนังเหี่ยวไม่เกี่ยวค่ะแม่ สบู่นี้เขาการันตีว่า3นาทีขาว ฉะนั้นคุณแม่จะต้องใช้ให้ขาวเหมือนผิวลูกเนี่ย คุณน่ะ โอ้โห ผิวลูก
เกี่ยงแม่แล้วผิวคนเต็งตึงเว้ย
เนี่ย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวก็ใช้เหมือนกันกับแม่นี่แหละ3นาทีขาว ขัดไปเรื่อยๆค่ะแม่ ขัดไปเรื่อยๆ เพิ่งจะได้1นาที ขัดไปเรื่อยๆค่ะ3นาทีขาวนะคะ สบู่ตัวนี้ต้องฟอกนานหน่อยนะคะ ถามว่าทำไม เพราะว่าสำหรับเหมาะกับคนที่อยากขาวทันใจมันต้องฟอกนานๆ ถ้าหากว่าอยากขาวมากๆ ต้องใช้คู่กับสครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ของเรานี้ใช้เฉพาะสบู่นะคะ มันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่คุณแม่กำลังขัดอยู่ผิวคุณแม่ใสมากเลย ขนาดมีฟองสบู่อยู่นะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะคะ เดี๋ยวพอล้างออกนะคะ ล้างออกแล้วทีนี้เอาเทียบอีกแขนข้างหนึ่งก็จะรู้เลยว่าข้างไหนขาวกว่ากันนะคะ ถูไปเลยค่ะคุณแม่ ให้มัน3นาทีนะคะ ตอนนี้2นาทีแล้วสู้สู้ <laughs> ฟองจะเยอะมากนะคะ ไม่ใช้ถุงตีฟองก็เยอะนะคะ สบู่นี้เป็นสบู่ที่เข้มข้นมากๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากขาวนะคะ
เอาแขนกูไปถือหยังวะ ฮะกูคือซ้ำ
<laughs> คุณแม่ชอบมีรอยช้ำที่แขน
มันก็ถือแขนเดียดต่ำ
ใช่ค่ะ คุณแม่เริ่มปวดแขนแล้ว เมื่อไหร่จะ3นาที อ่ะ ไม่3นาทีก็ได้ล้างออกค่ะคุณแม่
เอาเอาอีกมันสิเป็นหยัง
เอาอีก โอเค <laughs> กลัวคุณแม่เหนื่อย
บ่เหนื่อยหรอก
แม่จ๊อดนะคะ ถ้าเห็นผลอย่าลืมมาอุดหนุนแม่จ๊อดนะคะก้อนละ99บาทมีของแถมด้วยนะ มีสบู่ทานาคา มีสบู่อาบูตินนะคะ บ้านเราใช้กันทุกคนนะคะ อย่าว่าแต่คนที่ถือกล้องนะคะ นี่คือคนที่ถือกล้องใช้แค่ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนได้ขนาดนี้เป็นคนผิวเหลืองนะคะ ผิวสองสีคือดำกับเหลืองนะคะ ดำแต่เกิดเลย
คนมันกำ คนกำซื่อๆ
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อไง
บัดนี้แม่ก็ตากแดดบ่ให้เซาติล่ะ
ถ้า
ก็มันสิดำแรง
ไม่เป็นไร3 นาทีขาวกระจ่างใสได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น คือเราเอาความจริงนะคะ ขายความจริง โอเคค่ะ แม่ล้างออกเลย เลย3 นาทีแล้ว เอาล้างฝั่งนี้ออกป๊าดเอาเลยสิแล้วแม่เริ่มตกใจเนี่ยแม่ เจ้าเทียบกับแขนอีกครั้งหนึ่งถ้าเจ้าบ่เชื่อ แขนเทียบกัน
น่ะ
บัวแม่นเทียบทั้งนี้
แม่
อ่ะ
น่ะ
อ่ะ นี่คือข้างที่ใช้ขาวขึ้น และข้างที่ไม่ใช้อ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้ดูตรงนี้ เนี่ย นี่มันใสออกข้างนี้ดำตัวนี้ใสออกอ่ะ ดูอีกที เอาแขนใกล้ๆกัน แม่แขนใกล้ๆกัน เห็นไหมด้านนี้ขาวขึ้น ด้านนี้ดำไม่ได้โฆษณาเกินจริง สบู่ของเราดีจริง สบู่ทานาคาของเรา ประหยัดใช้นะคะ บ้านนี้ให้อีกก่อน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ